สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ SamoPodcast นะคะ และใน EP นี้นะคะ เราจะมาคุยกับผู้สมัครเลือกตั้งนะคะ จากคณะบัญชีนะเชิญน้องๆแนะนำตัวนะคะ แล้วก็ชื่อทีมได้เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติยาพรพันธีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุติมาจันทบค่ะ
พวกเรามาจากทีม Black Panther นะคะ โดยสมาชิกของพวกเราเนี่ยยังมีคนอื่นๆอีกค่ะ คือนางสาวอนิสานุสรานะคะ ตำแหน่งรองประธานคนที่ 1 นางสาวเพชรไพลินสุรชัยสิกขวิทย์ตำแหน่งรองประธานคนที่ 2 และนางสาวกันธิดาทีคาวงศ์ตำแหน่งเลขานุการค่ะ
อยากให้ทั้งสองคนเลือกนโยบายสักหนึ่งข้อนะคะ ที่ proud to present ที่สุดเลย
นโยบายที่หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักศึกษาคณะบัญชีทุกคนก็คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วเนื้อหาเล็กๆน้อยๆโพสต์ลงสื่อโซเชียลของคณะบัญชี จะทำสรุปเป็นสรุปย่อมๆให้น้องๆเนี่ยสามารถการผ่านการสอบไปได้ค่ะ
โดยที่ไม่เสียเงินด้วย
ใช่ฟรีค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วยเพราะว่าเด็กบัญชีอย่างที่รู้ว่าอ่านหนังสือเยอะเรียนเยอะก็เลยอยากที่จะทำกิจกรรมที่แบบสามารถช่วยลดภาระตรงนี้ของน้องๆได้ค่ะ
น่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ยังมีนโยบายข้ออื่นอีก สามารถดูคลิปของน้องๆได้นะคะ อยากรู้ว่าเหตุผลของการที่ลงคอนบัญชีคืออะไรเอ่ย
สมาชิกทุกคนเนี่ยเราเป็นกลุ่มเพื่อนใน sec เดียวกันแล้ว คือทุกคนเคยเป็นคณะกรรมการนักเรียนมาก่อนทุกคนเลย เราอยากจะก้าวข้ามจุด safe zone ของตัวเอง คือก้าวมาทำกิจกรรมที่มันใหญ่ ๆ ขึ้น เพื่อให้เราได้รับประสบการณ์ที่มากขึ้นนะคะจะได้พัฒนา skill ตัวเองด้วย แล้วเราก็อยากที่จะทำสิ่งดีๆ กิจกรรมดีๆให้กับนักศึกษาภายในคณะบัญชีทุกคนด้วยค่ะ
ถามเรื่องประสบการณ์ต่อเลยละกันว่าแบบพวกเราเคยเข้าร่วมหรือว่าแบบเป็นคนจัด
ก็เคยเป็น staff นะคะในกิจกรรม AC Meet and Greet เปิดบ้านพบน้องบัญชีค่ะ กิจกรรม AC ที่เป็นเกี่ยวกับของคณะบัญชีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น staff เกือบทุกงานเลยค่ะ
เป็น staff เหมือนกันค่ะกิจกรรมรับน้องก็คือแบบเราก็ช่วยสันทนาการช่วยจัดระเบียบน้องเป็น staff ในการทำงานต่างๆเหมือนกันค่ะ
อยากให้ทั้งสองคนฝากถึงน้องๆที่กำลังจะกดเลือกเราและถึงน้องๆเลยค่ะ
ค่ะก็ฝากทีม Black Panther ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เป็นทีมผู้หญิง 5 คนนะคะ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่สัญญาแต่จะถ้าได้รับเลือกพวกเราไปแล้วเนี่ยเราจะปฏิบัติตามนโยบาย แล้วก็พัฒนาสร้างสรรค์กิจกรรมดีๆให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ ฝากเบอร์ 1ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากรู้จักทีมนี้มากขึ้นเนาะก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอนะคะใน IG ของสโมสรได้นะคะเป็นอันนี้เป็นแบบเต็มเลยใช่ไหมนโยบายแบบเต็มเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบา
ค่ะ บ๊ายบาย
ย